เอาปิดท้ายนะฮะเมื่อวานนี้ครับนี่คุณกรณ์จาติกวณิชนะครับเนี่ยสสบัญชีบัญชีรายชื่อของประชาธิปัตย์นะครับเขาก็จัดเลี้ยงปีใหม่กันในกลุ่มเขาเนี่ยนะฮะบรรดาแฟนคลับแล้วก็กลุ่มใกล้ชิดของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็มีอาทิเช่นคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนคุณสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าพรรคนะฮะ
ครับผม
ต่างๆมากมายนะครับคุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์พวกนี้ก็มาครับแต่ว่าคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้มา
ครับ อ๋อ
อืม
เมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับคุณเก่ง
เมื่อวานนี้อย่างนี้
เขาจัดที่ไหน
ที่ไหนล่ะที่ที่ไหน
ในข่าวเขาไม่ได้บอกเลยนะว่าที่พักหรือที่ไหนผมก็ไม่ได้ตรวจสอบ
ที่ที่ ที่ร้านที่ร้านอะไรไหมครับครับ
ร้านอาหารแล้ว ในข่าวก็ไม่มีอ่ะ
อ่ะเมื่อวานนี้อันอย่างนี้คือว่าคุณกรณ์นี่ก็ หลั่งน้ำตาเลยนะร้องเพลงไปด้วยร้องไห้ไปด้วยไม่รู้จะร้องอะไรดี
ครับ
อืม
โอ้
<laughs> ร้องเพลงรักเธอเสมอของ ของพี่ป้อมพี่โต๊ะ
ครับผม
ครับ
ทัศนีวสันต์ก็ ก็จริงๆก็คือมันก็กินใจนั่นแหละเพราะว่าคุณกรณ์เขาลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ไงตอนเช้านี้ก็ ไปยื่นลาออกเรียบร้อยละ
อ๋อลาออกเช้านี้
อืม
ใช่ก็ ก็ผูกพันมานานก็บอกว่าอยู่มาสิบห้าปี
ครับ
ส่วนสาเหตุเนี่ยก็เบื้องต้นเนี่ยเขาก็ เขาก็ว่ากันว่าก็ผิดหวังจากกรรมการบริหารชุดอเวนเจอร์เนี่ยของของคุณจุรินทร์เนี่ยที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณกรณ์แล้วก็อันอันนี้ก็เป็นเป็นเหตุผลตามข่าวอะนะ
อืม คุณกรณ์เนี่ยต้องถ้าจำกันได้เนี่ยนะเป็นเคยเป็นถึงขั้นรัฐมนตรีคลังเลยนะ
อืม
รัฐมนตรีคลัง
เป็นรัฐมนตรีคลัง
เออ ครับ
ในสมัยรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์
อ่าเขาเพื่อนกัน
ใช่ก็
อืม
เดี๋ยวหลังหลังจากนี้ก็ต้องรอดูอนาคตเพราะว่ามันจะเป็นการเดินเดินซ้ำรอยกับคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคไง
ครับ
อืม
ที่คุณพีรพันธ์เนี่ยเป็นสสบัญชีรายชื่อแล้วอยู่ๆก็ลาออกเฉยเลย
ครับ
ลาออกไปเป็นที่ปรึกษานายกแล้วก็ลาออกไปเป็นประธานกรรมาธิการศึกษาแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
อืม
คุณกรณ์นิดเดียวฮะนอกจากรัฐบาลชุดนี้เนี่ยประชาธิปัตย์เรียกว่ามองไม่เห็นหัวแล้วเนี่ยนะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ยนะครับยังถึงขั้นปิดกั้นบทบาทด้วยมีการดึงคุณปรินพานิชภักดิ์ฮะมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรค
อืม
โอ้อเวนเจอร์
โอ้โห หนักเลย
ทีมอเวนเจอร์เด็กหนุ่มหมดเลยนะ
นี่ฮะ
ก็ต้องรอดูมันเป็นเหตุผลหลักหรือเปล่านะเพราะว่า
แล้วคุณกรณ์ก็จะไปไหนอ่ะ
เพราะว่าเขาทิ้งเก้าอี้จริงๆเก้าอี้สสจริงๆอ่ะเขาต้องหวังไปดีกว่าสสอยู่แล้วล่ะ
อ่า
อืม
ใช่ไหมอย่างอย่างตอนนี้ที่มีการคาดการณ์กันเนี่ยเขาจะไปตั้งพรรคละ
ครับ
เขาจะเตรียมไปตั้งพรรคเผลอๆก็จะมีพรรครอรอไว้อยู่แล้วแหละแล้วก็ไปแล้วก็
อืม ครับ
มันจะเป็นจังหวะเดียวกับอนาคตใหม่เนี่ยยังคาบลูกคาบดอกนะว่าจะโดนยุบพรรคหรือเปล่า
อืม ครับ
อาจจะมีดึงจากอนาคตใหม่มาบางส่วน
อ๋อ
หลายฝ่ายเขาว่าประเมินว่า ไปอาบน้ำปะแป้งก่อนเดี๋ยวเตรียมรอปรับครม
อ๋อ
ไปตั้งพรรคใหม่แล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง
อืม ใช
โอ้โห
่
นะครับนี่ฮะเขาบอกว่ากระเตงคุณอรรถวิทย์สุวรรณภักดีด้วย
อืม
ครับ
ไปด้วยนะสสสอบตกของ
อืม
ประชาธิปัตย์เข้าไปด้วยนี่
อืม
นี่ฮะเอ้าการเมืองก็พอสมควรนะครับ
ครับ